ฉลามถือว่าเป็นสัตว์นักล่าใต้ท้องทะเลอันดับต้นๆในยุคปัจจุบันที่ทั้งน่าเกรงขามและน่ากลัวมากๆซึ่งในแต่ละปีเนี่ยต่อให้มนุษย์เราจะเสียชีวิตจากการถูกฉลามจู่โจมเฉลี่ยปีแค่10คนเท่านั้นก็ตามแต่สุดท้ายฉลามมันก็ยังเป็นสัตว์ที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์อยู่ดีครับและจากรายงานการพบเจอฉลามในไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีหลายเคสที่มีการพบเจอแบบทั่วไปแต่ก็มีหลายเคสที่มีการพบเจอฉลามในรูปแบบแปลกๆอยู่หลายครั้งซึ่งไอ้คำว่าแปลกที่ว่านี้หนึ่งในนั้นเคยมีคนบอกว่าพวกเขาเคยเจอฉลามที่คล้ายกับฉลามขาวมีความยาวมากกว่า60ฟุตหรือเกือบ20เมตรมาแล้วซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยฉลามที่มันมีความยาวขนาดนั้นได้อะคือมันก็มีแค่ฉลามวาฬที่โตเต็มที่แล้วก็จะมีขนาดแค่ประมาณ20เมตรอะไรแบบนั้นและมันไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนที่ฉลามขาวจะตัวใหญ่แบบนั้นได้เลยซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวนี้เป็นจริงเนี่ยสิ่งเดียวที่คิดได้เลยนะมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากว่าไอ้ฉลามตัวนั้นที่มีความยาวเกือบ20เมตรเนี่ยมันอาจจะเป็นฉลามยักษ์ดึกดำบรรพ์โบราณอย่าง megalodon ก็เป็นได้นั่นเองครับเอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงจะมีรายงานไหนที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของ megalodon ในปัจจุบันแล้วก็มีหลักฐานชิ้นไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพร่ำให้ฟังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยและอย่าลืมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเป็นคนแรกๆนะครับ สำหรับประวัติการพบเจอฉลามตัวที่ใหญ่กว่าปกติเนี่ยเอาจริงๆมันมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะในต่างประเทศอ่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาเป็นพล็อตเดียวกันเลยนั่นก็คือเจอเป็นเงาใต้น้ำขนาดใหญ่ว่ายผ่านเรือไม่ก็เจอครีบปลาขนาดยักษ์ว่ายผ่านเรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็จะไม่ค่อยมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าแบบพวกเขาเจอจริงๆสักเท่าไหร่แต่ถ้าเอาเรื่องราวที่มีคนอ้างว่าพวกเขาเจอฉลามยักษ์ที่อาจจะเป็น megalodon อ่ะแล้วแบบมีหลักฐานยืนยันแบบชัดเจนเนี่ยเอาจริงๆมันมีอยู่ประมาณสัก 2-3 เรื่องได้ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยผมขอตั้งชื่อแบบแยกกันไปเลยแล้วกันโดยเรื่องแรกเนี่ยผมตั้งชื่อว่าซากวาฬกับครีบปลาขนาดยักษ์คือเรื่องแรกหรือว่าเรื่องซากวาฬกับครีบปลาขนาดยักษ์เนี่ยคือต้องบอกว่าเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวที่มีหลักฐานชัดเจนพอสมควรเลยซึ่งมันก็จะมีอยู่2ภาพให้ดูด้วยกันโดยภาพแรกเนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับซึ่งจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันก่อนเลยครับ สำหรับภาพวิดีโอที่ได้เห็นไปเมื่อครู่นี้นะครับก็คือจะมีวันและเวลาเขียนกำกับไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี 2009 ที่ฮาวายนู่นเลย ซึ่งเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีคนคนนึงเนี่ยกำลังเหมือนกับออกเรือเพื่อไปตกปลากับเพื่อนเขาคนนึงอยู่ แล้วในขณะที่พวกเขากำลังล่องเรือไปเรื่อยๆอยู่เนี่ยคือพวกเขาได้พบเจอกับซากวาฬขนาดใหญ่ครับนอนเกยตื้นขึ้นฝั่งกลางทะเลอยู่ ซึ่งจากสภาพซากวาฬที่พวกเขาเห็นเนี่ยก็พบว่าไอ้วาฬตัวเนี้ยแม่งถูกกัดขาดครึ่งตัว2ท่อนเลยฮะแถมบริเวณที่ถูกกัดขาดไปอ่ะยังมีรอยจมเขี้ยวขนาดยักษ์เต็มไปหมดเลยด้วย ซึ่งรอยฟันแบบนี้เนี่ยมองยังไงยังไงมันก็ต้องเป็นฟันฉลามแน่นอน แต่ฉลามอะไรอ่ะที่มันจะกัดวาฬได้ขาด2ท่อนแบบนี้อ่ะแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะแล้วถึงขั้นที่ว่าช่วงนั้นนะก็มีข่าวเลยว่าคนอ่ะไม่กล้าลงทะเลที่ฮาวายอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาผมบอกเลยว่าผมจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าขนาดของไอ้ฉลามที่มันจะทำแบบนี้ได้อ่ะมันจะตัวใหญ่ขนาดไหนเลยนะและถ้าเกิดให้เดาสายพันธุ์เนี่ยผมว่าพูดตรงๆนะมันคงไม่ใช่ฉลามสายพันธุ์ยุคปัจจุบันแน่นอนผมคิดได้อย่างเดียวครับว่ามันคงจะเป็นฉลามยุคโบราณอย่าง megalodon แน่ๆครับส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับในหัวข้อเดียวกันนี้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกันซึ่งภาพเนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายกันตรงที่ว่าเราเจอซากวาฬนะแต่ภาพนี้มันจะมี masterpiece บางอย่างอยู่คือภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ตามที่เขียนไว้เลยคือเกิดที่แอฟริกาใต้ปี 2013 หรือว่าหลังจากที่เจอภาพแรกเพียงแค่4 ปีเท่านั้นแต่ว่าจุดที่เราสนใจอ่ะมันไม่ใช่วาฬเกยตื้นหรือลอยขึ้นอืดครับแต่เราจะไปสนใจครีบปลาที่มันอยู่ด้านหลังครับซึ่งไอ้ภาพนี้พอคนเห็นก็ตกใจเลยว่าซากวาฬที่มันลอยอยู่อ่ะเมื่อไปเทียบกับขนาดครีบแล้วพอเอามาวัดกันจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าครีบอ่ะเฉพาะแค่ครีบนะมันคือครีบปลาฉลามที่ขนาดมากกว่า6 ฟุตหรือ2 เมตรคือสูงกว่าตัวผมอีกอ่ะซึ่งแน่นอนครับถ้าเห็นแบบนี้ยังไงมันก็คงจะไม่ใช่ฉลามธรรมดาแน่นอนแล้วฉลามอะไรอ่ะมันจะแบบมีครีบใหญ่ขนาดนี้อ่ะคือผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือสายพันธุ์ไหนนะฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าภาพนี้เป็นภาพจริงหรือภาพแต่งแต่ถ้าสมมติว่าเรื่องนี้ภาพนี้เป็นของจริง ผมก็คิดได้อย่างเดียวครับว่ามันคงจะเป็นฉลาม megalodon ไม่ก็ญาติห่างๆที่อาจจะวิวัฒนาการจากในยุคนั้น และมามีชีวิตอยู่ในยุคนี้ แล้วก็เหลือเป็นลูกหลานเหลนโหลที่อาจจะตัวเล็กลงมาแต่สายพันธุ์หลักมันก็ยังเป็น megalodon อยู่นั่นเอง ต่อไปไปดูเรื่องที่2กันเลยแล้วกัน สัตว์ประหลาดใต้ร่องลึกมาเรนาคือถ้าเกิดพูดถึงร่องลึกมาเรนาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วคือมันจะเป็นร่องลึกที่ปัจจุบันมนุษย์เราอะเชื่อว่ามันเป็นจุดที่ลึกที่สุดในโลก ซึ่งบอกเลยว่าระดับน้ำความลึกขนาดนี้มันก็จะมีสัตว์แบบรูปร่างแปลกๆอยู่เยอะแยะมากมายเลย แล้วทีนี้เนี่ยย้อนความกลับไปในยุคตอนแรกๆที่เจอร่องลึกมาเรนาเลยเนี่ย คือณตอนนั้นครับมันได้มีข้อมูลรายงานออกมาบอกว่ามันมีคนนะได้เห็นเหมือนกับเป็นเงาฉลาม หรือว่าเงาปลาขนาดยักษ์อะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโซนร่องลึกมาเรียนา ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันโผล่ออกมาหลังจากที่มีการค้นพบร่องลึกมาเรียนาได้ไม่นานเลย ทีนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย นักสำรวจเนี่ยก็ต่างตาลุกวาวเลยครับ และคิดว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นฉลามสายพันธุ์ใหม่ หรืออาจจะเป็นฉลามสายพันธุ์โบราณอย่าง megalodon ที่เหลือรอดอยู่ในยุคปัจจุบันก็เป็นได้ ซึ่งจากประวัติที่ได้มีการบันทึกไว้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าการสำรวจครั้งนี้นะครับก็คือทางทีมสำรวจเนี่ยจะทำการเอาเหยื่อล่อใส่ในกรงเหล็ก พร้อมกับติดกล้องนะฮะไปที่มุมกรงเหล็กเพื่อที่จะสังเกตว่าไอ้จุดที่หย่อนตัวเหยื่อลงไปเนี่ยมันจะมีสัตว์อะไรอยู่บ้าง ซึ่งทุกอย่างก็ดูปกติดีครับในตอนแรก แต่หลังจากที่ปล่อยเหยื่อล่อไปได้สักพักแล้วเนี่ยจู่ๆสัตว์ที่มันอยู่รอบๆเหยื่อตรงนั้นน่ะมันแบบพุ่งกระเจิงออกจากจุดนั้นหมดเลย ซึ่งพวกเขาก็งงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แบบทำไมจู่ๆสัตว์เหล่านี้ถึงกระจายตัวออกมา แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นน่ะก็เหมือนกับเงียบกริบเป็นทะเลนิ่งๆไปเลยฮะ แต่มันเงียบได้แป๊บเดียวครับ แล้วสิ่งที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นทันที เมื่อจู่ๆมีเงาขนาดยักษ์ครับว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้ามาชนที่กรงจนกล้องเนี่ยสะบัดไปแบบเละเทะออกไปเลย ซึ่งภาพที่ทางนักวิจัยและนักสำรวจได้ไปดูย้อนหลังมา คือเขาไม่เห็นชัดๆนะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร แต่จากที่เห็นเนี่ยคือมันมีครีบคล้ายกับฉลาม ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นฉลามสักสายพันธุ์หนึ่งอะแต่พอนักวิเคราะห์เอาภาพเนี้ยมาตีขนาดดูแล้ว ขนาดตัวเนี่ยอาจจะมากกว่า 15 เมตรเลยครับ แล้วฉลามอะไรในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะใหญ่มากกว่า 15 เมตรอะตรงเนี้ยมันเลยทำให้ใครหลายๆคนน่ะมองว่านี่อาจจะเป็น megalodon ก็เป็นได้ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมาก แต่ผมหาไม่เจอแล้วครับ ผมเคยเห็นเมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะ ผมเคยเห็นฮะ มันแบบน่ากลัวมากแล้วก็แบบน่าทึ่งจริงๆ มันต้องเอาภาพมาหยุดแบบเฟรมต่อเฟรมอ่ะ ถึงจะเห็นเลยว่ามันเห็นเป็นครีบฉลามจริงๆ แต่มันไม่ชัดครับต้องยอมรับว่ามันไม่ชัดเลย แต่แค่นั้นฮะ มันก็ทำให้เรารู้ได้แล้วว่าใต้ท้องทะเลฮะมันยังมีสัตว์อะไรหลายๆสายพันธุ์ที่เรายังไม่พบเจอ รวมถึงอาจจะเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันแต่เป็นสายพันธุ์อื่นๆ หรืออาจจะเป็นต้นตำรับรุ่นปู่รุ่นย่าของสัตว์สายพันธุ์ปัจจุบันที่อาจจะยังมีชีวิตรอดอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกัน ต่อมาเรื่องสุดท้ายเลยครับสำหรับเรื่องที่ 3 นี้นะฮะเกี่ยวกับหลักฐานของฉลามยักษ์ megalodon ที่อาจจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เนี่ยเรื่องนี้นะครับผมขอตั้งชื่อแบบตรงตัวเลยก็คือเงาฉลามยักษ์จาก Discovery Channel ครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปลงข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยผมเอาคลิปวิดีโอให้ดูก่อนแล้วกัน นี่คือคลิปที่น่ากลัวมาก ซึ่งผมดูคลิปเนี้ยหลายรอบแล้ว แต่ดูกี่ทีก็น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกอยู่ดีครับ คือภาพนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพจากรายการ Discovery โดยตรงเลยนะฮะ ซึ่งก็จะแบบท่องโลกไปศึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วทีเนี้ยมันจะมีอยู่ EP หนึ่งครับที่แบบเขาพูดถึงเกี่ยวกับฉลามหรือ megalodon อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาก็มีคลิป footage ตัวเนี้ยอยู่ในคลิปนั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนผมเห็นครั้งแรกอะผมไม่กล้าลงทะเลอยู่ช่วงหนึ่งเลยเว้ย คือไม่น่ากลัวมากจริงๆ คืออย่างที่เห็นเลยฮะภาพเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีแบบคนอ่ะกำลังช่วยเหลือคนที่ตกน้ำอยู่ แต่ จู่ๆอ่ะคนที่มันอยู่ในน้ำอ่ะมันมีเงาปลาฉลามขนาดใหญ่อ่ะว่ายลอยหลังเข้าไปอ่ะโหพูดแล้วขนลุกซู่เลยว่ะซึ่งจากสภาพอะยังไงเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ฉลามวาฬแน่ๆมันทรงเหมือนฉลามขาวเลยแต่ตัวแม่งโคตรใหญ่เลยครับซึ่งบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยถ้ามันไม่ได้เฟกขึ้นมานะดูยังไงมันก็คงจะไม่พ้น megalodon นั่นแหละฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็เสียงแตกไปทั้งสองฝ่ายครับก็มีคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อนะฮะก็ต่างถกเถียงกันว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วไปมาๆครับหลังจากที่เรื่องนี้ถูกทิ้งเป็นปริศนามานานมันก็ถูกไขในเวลาต่อมาซึ่งมันจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าผมมาเฉลยทั้ง3เรื่องพร้อมๆกันเลยดีกว่านะเอาเรื่องแรกก่อนเลยสำหรับเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของภาพวาฬเกยตื้นกับภาพครีบฉลามนะครับอันนี้ผมขอบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากแต่สำหรับผมผมคิดว่าภาพนี้มีความเป็นไปได้ 50% ที่จะเป็นของจริงและ 50% ที่จะเป็นของปลอมครับคือ ส่วนตัวผมนะครับผมแอบคิดถึงตามหลักความเป็นจริงนะครับว่าถ้าสมมุติไอ้วาฬตัวนี้มันถูกแง่มกัดครึ่งตัวจริงๆอ่ะผมว่ายังไงซากวาฬตัวนี้ก็ต้องจมลงสู่ใต้ท้องทะเลเว้ยคืออย่างภาพ2อ่ะเราจะเห็นได้ชัดค่อนข้างชัดเลยแหละว่าซากวาฬที่มันลอยอยู่อ่ะลอยตุ๊บป่องอยู่อ่ะคือมันเป็นซากวาฬเต็มตัวเว้ยซึ่งแน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่าปลาเวลามันตายอะไรเงี้ยมันจะลอยก่อนแล้วมันจะค่อยๆจมลงเนื่องจากว่าปลามันมีปอดมันมีถุงลมเพราะฉะนั้นยังไงแบบมันขึ้นอืดมันก็ต้องลอยแหละแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆโดนแดดแล้วก็จมไปอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมแต่ทีเนี้ยซากที่เราเห็นน่ะคือมันเป็นซากวาฬโดนกัดครึ่งตัวซึ่ง โหมันเป็นไปได้ยากมากเลยครับที่ซากวาฬที่โดนกัดครึ่งตัวแล้วอ่ะน้ำมันเข้าไปสู่ทุกอณูร่างกายแล้วอ่ะมันจะลอยขึ้นไปติดเกาะได้อ่ะผมนึกถึงหลักความเป็นจริงข้อนี้ผมเลยรู้สึกว่าภาพนี้อาจจะเป็นของปลอมที่ทำมาก็ได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะแต่ถ้าเอาจากที่ผมมีข้อมูลแค่นี้ผมคิดว่า 50-50 แล้วกันครับส่วนเรื่องราวที่2ครับอันนี้น่าสนใจมากต่อให้ผมไม่ได้เอาคลิปมาให้คนดูได้ดูนะแต่ผมได้เห็นคลิปนั้นแล้วครับแต่ผมหาไม่เจอจริงๆถามว่าเชื่อยังไงผมให้ 70-30 ครับ70 เชื่อ 30 คิดว่าปลอมคือด้วยความที่ว่าคลิปวิดีโอมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็ไม่ได้มีความชัดเจนเท่ากับคุณภาพกล้องปัจจุบันนะเนาะแต่ต่อให้มันจะเห็นแบบนั้นมันก็ยังมีความชัดในบางจุดอยู่ถ้าเราเอามาเทียบแบบเฟรมต่อเฟรมเพราะฉะนั้นจากที่ผมได้ดูคลิปมาเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อไปทางของจริงนะว่านี่อาจจะเป็นฉลามยักษ์สักอย่าง megalodon ก็ได้หรืออาจจะเป็นสายพันธุ์ไหนสักสายพันธุ์หนึ่งแต่แม่งคือฉลามแน่ๆครับแต่ไม่รู้ไงว่าสายพันธุ์ไหนแต่ผมเชื่อเลยครับว่า 70% เนี่ยเป็นของจริงส่วนอีก 3% เผื่อใจไว้ว่าเป็นของปลอมแล้วกันส่วนอันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับตอนแรกเชื่อเลยครับ 100% ก็ Discovery Channel อ่ะช่องระดับโลกอ่ะแต่พอผม search ข้อมูลไป search ข้อมูลมาผมก็ไปเจอข้อมูลตัวหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มาครับซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ฟังแล้วผมแอบผิดหวังในตัว Discovery Channel นะเพราะว่าข้อมูลตัวนี้เขาได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วไอ้ฉากที่ฉลามมันว่ายในตอนที่ Discovery พูดถึงฉลามยักษ์ megalodon ในคลิปในสักคลิปหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาและเป็นเรื่องที่โกหกคนทั้งโลกครับซึ่ง Discovery ครับเขาก็ออกมายอมรับว่าเขาโกหกและทำเรื่องราวนี้ขึ้นมาจริงๆโอ้โหฟังแล้วก็ช็อกนะฮะคือผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำแบบนี้ทำไมแต่จากที่ดูคร่าวๆนะฮะผมก็คาดเดาว่าช่องอาจจะเรตติ้งน้อยหรือเปล่าเพราะผมดูจากคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคนพูดถึงกันว่าแบบเรตติ้งมันน้อยลงนะช่องยุคนี้คนดูน้อยลงก็อาจจะต้องทำอะไรให้แบบน่าสนใจขึ้นมาแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เชื่อ 100% นะผมไม่เชื่อ 80 ละกันผมเผื่อใจไว้ 20% ว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะผมยังมีความรู้สึกหนึ่งก็คือ ก็พูดตรงๆอะว่าใต้ท้องทะเลมันยังมีอะไรเยอะที่เราไม่เคยเจอเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เป็นจริงอะแล้วเขามีการเจอสัตว์ประเภทนี้จริงๆอะแล้วลองนึกสภาพว่าหลังจากที่คลิปนี้มันถูก on air ออกไปมันจะเกิดอะไรขึ้นผลที่ตามมาจะเป็นยังไงครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนักค้นหาต่างๆลงมากรูพื้นที่นี้แน่นอนและดีไม่ดีถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวนั้นเป็น megalodon ตัวสุดท้ายของโลกแล้วถ้ามันตายขึ้นมาคือ ไม่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากผมบอกเลยว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเผื่อใจไว้ว่า 20% น่ะดีไม่ดี Discovery อาจจะยอม discredit ตัวเองเพื่อที่จะปกปิดเรื่องนี้ก็เป็นได้คือเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเกิดขึ้นน้อยแต่ผมเผื่อใจไว้ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เช่นกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะแต่ผมคิดแบบนี้จริงๆเอาเป็นว่าเพื่อนๆแต่ละคนที่ดูคลิปนี้อยู่คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกผมว่าหน่อยละกันคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือเรื่อง1 2 3เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงและเรื่องไหนเป็นเรื่องแต่งหรือเรื่องไหนเป็นเรื่องโกหกลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเป็นผู้พิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรรอติดตามแล้วกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ